พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความคิดทั้งหลายเป็นของหนัก พระอริยเจ้า ท่านเอาของหนักลงปลดวางความคิดลงเสียแล้ว บุคคลผู้โง่เขลายังแบกความคิดต่อไป การแบกความคิดเป็นของหนักในโลก เพราะนั้นความอยากเป็นก่อให้เกิดความคิด ถ้าเราตัดจะตัดความคิดคือตัดความอยาก แล้วถอนด้านขวาถอนความอยาก ออกทั้งหมดแล้วความทุกข์ก็จะหมดไป อันนี้ท่านท่านว่าไว้นะ อามาไม่ได้ว่าเอง ทีนี้ก็ ทำไมความคิดมันจึงเป็นของหนัก ก็เพราะว่าเราคิดบ้านทั้งหลังหนึ่ง กว่าจะบ้านหลังหนึ่งจะเสร็จนี่โอ้หัวเราแทบงอกไปหลายเส้นเลยแหละ เพราะอะไร เพราะมันคิดแล้วมันมันหนักมันหนักแล้วมันร้อนมันร้อนมาไฟมันก็เผา เผาหัวเราดำๆเนี่ยแหละกลายเป็นผมงอกผมแดงไปเลยบางคนยังไม่ทัน ขาวนะแดงก่อนเลยผมแดงบางคน ไป มันมันบอกเอาไฟลุกมันมันลนผมจนแดงหมดว่าคนสมัยนี้ตกนรกกันเยอะ ผมนี่ถูกไฟนรกเผาจน สีแดงสีนั่นเป็นเป็นเป็นสีขาวนะนะ อันนี้ก็เป็นคำที่เขาเขา เยาะเย้ยถักถางกัน แต่นั้นเราจะทำยังไงให้ความคิดมันน้อยลงนี่วิธีการของอาตมาก็คือ ตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็ใช้วิธีสะกดเอาสะกดความคิดไม่ให้มันคิดพอสะกดด้านนี้มันก็ไปเก็บไว้ด้านนู้นพอสะกดด้านนู้นมันไปเก็บไว้ด้านนี้มันไม่ได้พอเก็บไว้ว่าเข้ามาเข้ามันโผล่ มันโผล่ขึ้นมาเราก็เรียกภาวะการเก็บกดภาวะการเก็บกดก็ทำให้เรา เครียดแหละทีนี้มันดันขึ้นมาเราจะกดมันไว้มันดันขึ้นมาเพื่อกดเอาไว้มันมีที่ออกเหมือนเราจะถ่ายอ่ะ เราไม่ถ่ายใช่ไหมเรานึกถึงภาพอย่างนั้นนะคนมันก็เลยความคิดมันจะออกมันออกไม่ได้เรากดหัวมันไว้อะ ในที่สุดเราก็จะเป็นบ้าตายแล้วทีนี้ก็ในที่สุดมันก็มีการระเบิดเกิดขึ้นนะที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะ ขันติมันทนไม่ไหวก็ขันแตกออกมามีการตบกันตีกันด่ากัน ว่ากันระเบิดที่ลูกแรงไปหน่อยก็ฆ่ากันยิงกันทำลายล้างกัน อย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเราก็เก็บมันไว้ทีละนิดละนิดละนิดแต่ไม่มีใครเห็นพิษเห็นภัยของความคิดแต่พระพุทธเจ้าเห็นก่อนเป็นคนแรกนะ พระพุทธเจ้าท่านเห็นท่านก็ชี้หน้าความคิดเลย โอ้เราคิดมาตลอดภพชาติกับกันทำให้เราทุกข์ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กับกันเราไม่เห็นหน้าเลย ฉันมาเห็นหน้าแกวันนี้นะความคิดต่อไปนี้แกจะมาสร้างความคิดให้ให้ฉันไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนก็เราตัดเสร็จแล้วยอดเรือน ยอดเรือนแล้วก็รื้อเสร็จแล้วท่านบอกอวิชชานี่ที่เราไม่รู้ตัวเราคิดเนี่ยท่านบอกเป็นยอดเลยเป็นยอดตัวผู้สร้างแล้วก็โครงเรือนก็คือตัวปฏิจจสมุปบาทเมื่อคิดแล้วมันก็หมุนไปตามรอบเป็นโครงสร้างของปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าโครงเรือนเราก็รื้อเสร็จแล้ว ไม่ว่าอวิชชาตัณหาอุปาทานท่านรื้อออกหมดเลยท่านบอกว่านั่นแหละเป็นตัวคิด จิตของเราได้ถึงแล้วซึ่งนิพพานเลยนะคนไหนสามารถ สกัดความคิดได้ครั้งหนึ่งก็นิพพานครั้งหนึ่งสกัดความคิดได้ ร้อยครั้งก็นิพพานได้ร้อยครั้งสกัดความคิดได้ทุกวินาทีก็นิพพานได้ทุกนาที สกัดความคิดได้ปีหนึ่งก็นิพพานได้ปีหนึ่งเพราะนั้นความคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าไม่ได้หมายว่าความคิดไม่มีประโยชน์นะความคิดมันมีสองอย่างหนึ่งความคิดที่ มีปัญญาสองความคิดที่ไม่มีปัญญา นะความคิดเอามีปัญญาที่เป็นผลนะเอาตัวสติก่อนความคิดที่มีสติกับความคิดที่ขาดสติ ความคิดที่มีสติหมายความว่ามันคิดขึ้นมาแล้วเราใช้ได้เลยอ่ะ คิดว่าจะพูดก็พูดได้เลยคิดว่าจะทำก็ทำได้เลย แต่ว่าการใช้มีสองลักษณะหนึ่งใช้ในทางที่เป็น บุญสองใช้ในทางที่เป็นบาป ความคิดบางอย่างคิดออกมาแล้วเป็นบาปเราทำตามมันเช่นเรา คิดมา ไม่ดีเราทำตามในสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นบาป เราคิดมาดีเราคิดเออวันนี้จะมาวัด เราจะเห็นว่าความคิดมันพาเราไป เราเนี่ยมีน้ำหนักตั้งเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ โลพอพอดิ้นไปปั๊บเนี่ยมันยกเราไว้ได้เฉยเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ยอมไปแล้วใครมาดึงแขนเราไปแล้วหนักเป็นโอ้โหเราจะรู้น้ำหนักของเราใช่ไหมแต่ถ้าเราจะไปเนี่ยความคิดมันยกตัวทั้งตัวเลยไม่ปานเท่าไหร่ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบกิโลนะถ้าคิดจะไปปั๊บเนี่ยมันยกไปวิวเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราจะไม่ไปเนี่ยใครมาลากกูจะกระชากลากถูเท่าไหร่มันหนักมากเลยใช่ไหมเห็นไหมว่าความคิดมีพลังขนาดไหนแต่เราดูกับมันจนชินน่ะ อยู่กับมันจนชินจนไม่รู้ว่าความคิดมันมีพลัง แต่พระที่ปฏิบัติท่านท่านเห็นความจริงอันนี้ปั๊บเนี่ยโอ้ความคิดที่น่ากลัวมาก ท่านก็เลยพยายามลดละแต่ว่าลดละได้สองอย่าง แต่เมื่อกี้พูดไปถึงว่าความคิดเป็นกุศลอกุศลเป็นบุญเป็นบาปไม่จบพอดีสมาธิขาดซะก่อนขอต่อตรงนั้นกันเห็นไหมเพราะความคิด มันต่อเลย ความคิดที่เราคิดขึ้นมาแล้วถ้าคิดในทางดี ถ้าคิดในทางดีเนี่ยมันจะมีการไตร่ตรองก่อนถ้าคนเราถ้าไม่ได้ไตร่ตรองเราคิดออกมามันไม่ค่อยดี เพราะนั้นก็มีการไตร่ตรองตัวไตร่ตรองก่อนที่จะพูดจะทำจะคิดเนี่ยตรงนี้ท่านเรียกว่าสติ นะแต่ถ้าหากว่าพูดทำคิดมาเลยที่ไม่มีการไตร่ตรองเนี่ยท่านเรียกว่าตัว สติมันขาดนะสติเหมือนกับ เราจะเอาน้ำขึ้นมาบริโภคเนี่ยเราตักมาเลยเนี่ยโดยที่ไม่มีการพิจารณาไตร่ตรองหรือไม่มีการกรองไม่มีการต้มการหุงการกลั่นเนี่ยเอามาทานเลยเนี่ย น้ำพวกนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ว่ามันจะสะอาดหรือไม่สะอาดมันก็ใสเหมือนกันนะนะมันอาจจะมีเชื้อเราก็ไม่เห็นไม่มีเชื้อเราก็ไม่เห็นคนดีมาพูดกับเราก็เหมือนจะดีคนชั่วมาพูดกับเราเหมือนกับคนดีแต่เราก็แยกไม่ออก จนกระทั่งเราพิจารณาไตร่ตรองโอ้คนนี้พูดอย่างนี้พิจารณาโอ้เป็นคำพูดที่ดีหรือไม่ดี นะการพิจารณาไตร่ตรองก่อนพูดก่อนทำก่อนคิดนี่เรียกว่าสติ เมื่อทำตามลงไปแล้วอย่างถูกต้องตามที่ไตร่ตรองแล้วเรียกว่าปัญญานะทีนี้ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยเราจะไตร่ตรองได้ไหม อ่าก็ไตร่ตรองได้เหมือนกัน ไตร่ตรองได้ลักษณะที่เป็นไปตามความขาดสติ สติมีสองอย่างเหมือนกันหนึ่งสติที่ ถูกต้องสองสติที่ผิด สติที่ถูกต้องคือสติอะไร สติที่ถูกต้องคือเข้ามา ดูตัวเองก่อนแล้วก็คิดออกไป แต่สติที่มันไม่ถูกต้องคือไปนึกถึงอื่นๆก่อน แล้วก็ดึงเข้ามาหาตัว หมายความว่าส่งจิตออกไปก่อนแล้วไปคิดข้างนอกแล้วดึงเข้ามาหาตัวอันนี้เป็นสติที่สัญชาตญาณ แต่สติที่พุทธเจ้าท่านสอนว่าเริ่มต้นจากรู้สึกตัวเองก่อนแล้วก็ออกไปจากตัวเองอันนี้ถูกนะทุกอย่างเริ่มต้นจากเราก่อนแล้วก็ออกไปแต่ถ้ามาเริ่มจากข้างนอกก่อนเข้ามาหาตัวนี่ ท่านบอกว่าสตินี่เป็นสัญชาตญาณนะสัตว์ทั้งหลายมันก็มี คนทั้งหลายมันก็มีทุกคนมีนะมีสติแต่ว่าสตินั่นจะเป็นสติที่ โดยสัญชาตญาณหรือปัญญาญาณสติโดยเป็นสัญชาตญาณทุกคนมีมาตั้งแต่เกิดเช่นเวลา หิวเนี่ยเราก็ร้องละนะร้อง ร้องไห้แล้วก็หิว เราก็แสดงออกมา คนอื่นก็รู้ว่าเราต้องการอะไรก็เอามาใส่ปากให้อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าสติที่ เรา จากตัวเองขึ้นไปมีอะไรมากระทบ มาดูตัวเองก่อน ใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูก พอตัดสินได้แล้วเออมันใช่ก็ทำตามไปแต่ที่มันใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำตามออกไปลักษณะ ที่พิจารณาเห็นผลดีผลชั่วถูกผิดสมควรไม่สมควรแล้วทำออกไปนั้นเรียกว่าสติที่เป็น ปัญญาที่เป็นกุศลที่ถูกต้อง แต่สติที่พอมีอะไรมากระทบปั๊บสวนไปปั๊บเลยเดี๋ยวที่ไม่ทันพิจารณานี่เรียกว่าสติแบบสัญชาตญาณ ซึ่งสติตัวนี้จะทำให้เราเกิดความทุกข์เรียกว่าอวิชชา สติที่เป็นของอวิชชา แต่สติที่เรามีการกระทบปั๊บเรามาดูก่อนนะใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูกควรหรือไม่ควรแล้วก็ทำตามไปอย่างเหมาะสมตามนั้นนี่เรียกว่าสติของวิชานะ สติประเภทนี้มันจะออกมาเป็นปัญญาปัญญากับความคิดนี่คล้ายๆกัน ความคิดหมายถึงว่าถ้ามันขาดสติเราเรียกว่าความคิดเป็นอวิชชา แต่ถ้ามันมีสติแล้วก็ ทำออกไปคิดออกไปพูดออกไปอย่างถูกต้องตรงนั้นเขาเรียกเป็นปัญญาไม่เรียกว่าความคิด เพราะฉะนั้นความคิด อย่างไรที่ว่าเราเป็นปัญญาความคิดอย่างไรที่เป็นกิเลส ตรงนี้ถ้าเราไม่มีการทำสมาธิไม่มีการเจริญสติเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นั้นพระพุทธเจ้าท่านได้มาสอนในเรื่องการเจริญปัญญาการเจริญสติ เป็นอันดับแรกเลยนะว่าการที่เจริญปัญญาในสติได้จะทำไงก่อนท่านมาพบ ครั้งแรกว่า เราไม่ควรที่จะ ทำสองทางหนึ่ง ไปทาง คิดมากเกินไป สอง ไม่คิดเลย การไม่คิดเลยก็เป็นสุดโต่งทางหนึ่ง การคิดมากก็เป็นสุดโต่งทางหนึ่งท่านบอกว่าไม่ควรทำทั้งสองอย่างคิดมากก็ไม่ควรทำไม่คิดก็ไม่ควรทำ แต่ท่านมาพบอันที่สองว่า อันอันที่สามทางสายกลางเนี่ยท่านบอกว่าทั้งคิดและไม่คิดเนี่ย ก็เอามาพิจารณาก่อน อ่าเอามาพิจารณาก่อนว่าที่คิดไปเป็นไงที่ไม่คิดเพราะอะไรเนี่ยเอามาพิจารณาพอพิจารณาแล้วผสมผสานทั้งความคิดและความไม่คิดเข้าด้วยกันตรงนี้ท่านเรียกว่าทางสายกลาง ลักษณะที่ผสมผสานสองอย่างเข้าด้วยกันถ้ามีหลักอยู่ อ่า อันเบื้องต้นเนี่ยสองอย่างคือหนึ่ง ดูให้ชัดๆท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ดูให้แน่นอน เรียกว่าสัมมาทิฏฐิพอดูให้แน่นอนใครควรดูอีกทีหนึ่งใช่หรือไม่ใช่ท่านเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ท่านให้ใช้สองหลักนี้นะจึงจะผสมผสานความคิดกับไม่คิดเนี่ยเข้าด้วยกันได้ เมื่อ ใช้ ดูให้ชัดๆดูอย่างไรอีกแหละถามดูอย่างเอ๊ะท่านก็ดูว่าดูชัดแล้วนะ ท่านให้ดูมีหลักในการดูอย่างหนึ่งดูให้ชัดๆหนึ่งดูว่าสิ่งที่จะพูดจะทำให้คิดเนี่ย เป็นปัญหาไหมก่อให้เกิดปัญหาไหมก่อให้เกิดความเดือดร้อนไหมก่อให้เกิดความทุกข์ไหมก่อให้เกิดความสบายไหมหรือก่อให้เกิดความไม่สบายนี่ดูให้ชัดอย่างนี้ว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหานะ อันที่สองถ้ามันเป็นเป็นปัญหาเนี่ย เพราะอะไร สมมติว่าเราทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดปัญหาเพราะอะไรจะเกิดปัญหาอ๋อเพราะทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นปัญหา ท่านคิดต่อไปว่าอันที่สามบอกว่าแก้ได้ไหม หาวิธีแก้อ๋อแก้ได้ถ้าหากว่า มันจะทำให้ตนเองมีปัญหาคนอื่นมีปัญหาเราก็ไม่ทำเสีย ที่ทำยังไงถึงจะไม่ทำ ตรงเนี้ยท่านมาพิจารณาวิธีการทำอย่างไรที่จะ ไม่ทำให้คนอื่นก็ทำเหมือนกันแต่ว่าทำอย่างไรทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ให้ตนเองเดือดร้อนหาวิธีทำในไอการรู้จักวิธีทำไม่ให้ตนเองเดือดร้อนให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย ก็ต้อง มีวิธีการทำลักษณะวิธีการทำนี้ท่านก็กำหนดไว้แปดทาง กำหนดไว้อีกหกทาง พูดถูกทำถูก ใช้ชีวิตถูกพยายามถูกตั้งสติถูกตั้งปัญญาถูกเนี่ยอันนี้วิธีการนะ <coughs> ดังนั้น หลักการของพระพุทธเจ้าท่านมีอยู่อย่างนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเอามาใช้ <coughs> เราก็จะใช้หลักการของเรา หลักการของเราบางทีแล้วมันไม่ถูก เราก็จะมีความทุกข์มีปัญหากันไม่หยุดหย่อนนะ ดังนั้นเองอาตมาภาพเองก็ทำหน้าที่อย่างเงี้ยมาตลอด ถามว่าความคิดที่เคยมีทำให้คิดมากเนี่ยมันน้อยลงไปน้อยลงไปนะแล้วทุกวันนี้ ก็เรียกว่าเวลาจะทำอะไรก็ก็คิดก่อนถ้าคิดแล้วก็ทำไปเวลาจะพูดอะไรก็ บางทีสิ่งที่พูดไปมันอาจจะไม่ถูกใจคนนะนะแต่ว่ามันถูกทำแล้วก็ทำให้มันถูกทำไว้ก่อน แต่ทำไงให้ถูกทำด้วยให้ถูกใจคนด้วย โอ้อันนี้ยากพอสมควรนะบางที บางทีถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง ถ้าถ้าถูกถ้าให้ถูกต้องด้วยถูกใจด้วยนี่ต้องใช้วิธีการเยอะนะ เพราะนั้นเอง เราก็ มาเข้าวัดเข้าวารักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย เราก็จะต้องการได้ศึกษาเรื่องนี้เท่านั้นเองอาตมาเองกลับไปอเมริกากลับจากอเมริกาเที่ยวนี้ไปเมืองไทย งานตลอดตั้งแต่เดือนมิถุนาก็ได้สิงหาขนาดวันสุดท้ายที่ขึ้นเครื่องนะงานเนื้อตามมาถึง ถึงสนามบินต้องมาประชุมต่อกันที่สนามบินออกจากห้องประชุมแล้วขึ้นเครื่องเลย งานมันหนักมากนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่ประเทศไทยเราส่วนใหญ่ชอบทำอะไรตามใจอ่ะพอเราไปทำความถูกต้องเกิดขึ้นมันก็มีปัญหาเยอะมีปัญหาเยอะก็แก้เยอะไม่ท้อ แก้ปัญหาแก้ไปแก้มาโอ้ถ้าเราไปแก้ข้างนอกไม่จบ ในที่สุดทางสถาบันอาสมศิลป์ของเรียนรุ่งอรุณเขาก็อยากจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ก็ที่มูลอาตมาไปนะนิมนต์มาไปช่วยตรงนั้นนะเป็นสถาบันหมายความว่าเป็นมหาลัยครึ่งหนึ่งเป็นโรงเรียนครึ่งหนึ่งเป็นสถาบันโรงเรียนก็ตั้งแต่อนุบาลจนไปถึงม หก สถาบันถ้ามีแปดคณะขึ้นไปก็ถือเป็นมหาลัยถ้ามีสี่คณะก็เรียกสถาบันเป็น institute นะไม่ใช่ universal ดังนั้นก็ไปช่วยเขาครูบาอาจารย์ทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่าคนเนี่ยก็จะเป็นคอร์สคอร์สละสามสิบคนสี่สิบคนทุกเดือนเดือนละสิบวันสิบวัน ก็ปรากฏว่าหลังจากที่อบรมมาหกเดือนแล้ว ปรากฏว่า อะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าอบรมชุดละสามวันบ้างสองวันบ้างสี่วันบ้างห้าวันบ้างตั้งแต่นักครูบาอาจารย์ลงมาถึง ครูที่ว่านะครูบาอาจารย์ทั้งหมดจนถึงโรงเรียนอนุบาล ก็ปรากฏว่าจบไปถึงสุดท้ายล่าสุดปรากฏว่าเจ้าของสถาบันคืออาจารย์ประภาพัฒน์อาจารย์แบนก็ไปเข้าปฏิบัติ นะคนละสิบวัน อาจารย์ประภาพัฒน์นี่เจ้าของที่ประโยชน์เป็นผู้หญิงขอสิบห้าวันตอนนี้อาจารย์แบนเพิ่งไปที่แพทย์แสงเทียนวันนี้นะ เอาสักสิบวันว่างั้นอามาก็ดีใจโอ้ถ้าเจ้าของสถาบันไปหมายความทั้งสถาบันเป็นเรื่องของ การปฏิบัติทั้งหมดเลยนะทีนี้ การเจริญสติแบบที่ว่าแบบหลวงพ่อเทียนเนี่ยคือเมื่อก่อนเขาใช้แบบพุทโธก็ดีสัมมาระหังพวกหนอนี่เข้าไปก่อน แต่ปรากฏว่ามันมันใช้ยากนะเพราะนักเรียนมันมีหลายระดับตั้งแต่อนุบาลจนไปถึงมหาลัยอ่ะเพราะถ้าหากว่าไปใช้อนาปาดูลมหายใจก็ได้บางคนบางคนก็ไม่ได้ไปใช้หนอก็ได้แต่บางคนบางคนก็ไม่ได้ไปใช้ พุทโธก็ได้บางคนบางคนก็ไม่ได้ทีนี้ก็เลยมาทดลองวิธีการหลวงพ่อเทียน ก็ตอนแรกไปเริ่มที่อาจารย์สุริยาก่อนอาจารย์สุริยาไป ใช้ทดสอบวิธีเนี้ย ถึงสองปี พอสองปีจบไปปรากฏว่าอาจารย์สุริยาไม่ไหวแล้ว สุขภาพไม่ดีทำต่อไม่ได้ก็เลยมาขอร้องให้อาตมาไปทำปีนี้อาตมาก็ไปทำหกเดือนโอ้โหมันหนักจริงๆนะ อาตมาเองก็เลยหลบฉากมาตรงนี้ก่อนสักสี่ห้าเดือนก็กลับไปสู้กันต่ออีกอ่ะ ก็เลยให้ครูที่ได้ฝึกอบรมแล้วเนี่ยช่วยอบรมนักเรียนต่อทีเนี้ย อามาก็เลยนิมนต์พระไว้สี่รูปลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่นั่นนะช่วย ช่วงที่อาตมามาที่นี่ก็ ไปให้พระทั้งสี่รูปอาจารย์มงคลอาจารย์สมพงษ์อาจารย์ดวงศิลป์อาจารย์เอกวุฒิเนี่ยไปไปช่วยต่อว่างั้นเถอะคือไปเป็นพี่เลี้ยงของครูอีกทีหนึ่งให้ครูเนี่ยไปฝึกกับนักเรียน ตามลำดับไปให้พระไปเป็นพี่เลี้ยง ก็ปรากฏว่างานก็ดำเนินไปเรื่อยๆทั้งนี้เรา อยากจะให้คนไทยของเราที่มีสิ่งที่ดีๆในใจของเราเนี่ยมารวมกันเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันจะได้มีกำลัง เหมือนไต้หวันน่ะเขามีพุทธศาสนาอีกแบบก็เรียกพุทธฉือจี้ คือเขาปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เขามีองค์กรพุทธแบบพุทธจี้เนี่ยหกสิบกว่าแห่งทั่วโลกนี่นะ เขาเอาตัวการเคลื่อนไหวเนี่ยมาเป็นตัวปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เลย นะโดยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่างๆทำงานทุกอย่างในไต้หวันนี่จะไม่มีขยะเรี่ยราดเลย องค์กรพุทธศาสนาพุทธฉือจี้ไปเก็บตลาดไปเก็บขยะทั้งหมดมาแยกขาย ปรากฏว่าเงินที่ขายขยะทั้งประเทศเนี่ยเป็นไปตั้งองค์กรพุทธฉือจี้ช่วยภัยพิบัติทั่วโลกได้สี่หกสิบกว่าแห่ง เขาทำได้จริงๆคนที่ตกงานยากจนไม่มีงานทำเนี่ยเขาก็จะให้เข้ามาแยกขยะใครแยกได้เท่าไหร่ก็ขายขยะแล้วแบ่งกันนะ นี่เขาทำขนาดนั้นนะขยะทุกอย่างเลยเพราะนั้นในอามาก็ปรึกษากับทาง เจ้าของสถาบันนะเราหน้าคนไทยของเราเนี่ยมีจิตอาสาจิตสาธารณะเยอะ เราจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้หรือ อาจารย์ประภัสบอกว่าเคยส่งคนไปแล้วเคยส่งไปคนไปดูงานไปอบรมที่ไต้หวันพุทธชีวิจี้แต่กลับมามันไม่ work เพราะอะไรเพราะคนไทยเรา หกสิบเจ็ดสิบล้านคนเรามาทำกลุ่มเล็กๆเนี่ย บอกว่าน้ำน้อยมันสู้ไฟไม่ได้ว่างั้นนะมาทำกัน ขนาดน้ำท่วมคราวที่แล้วนะทาง โรงเรียนที่สถาบันปิดทั้งตลอดเลยแล้วก็เอาตรงนั้นเป็นที่ทำกับข้าวส่งให้คนที่น้ำท่วมมันตลอดระยะหนึ่งเดือนเขาทำกันขนาดนั้นเลยนะเอาเรือไปเอารถไปที่ไหนเข้าไม่ถึงก็เอาเรือไปแต่ที่นั่น ก็เป็นที่ตั้งของโรงครัวของน้ำท่วมทั้งกรุงเทพเลยทำที่นั่น ก็ทีนี้ก็เห็นว่ามันยังกระจัดกระจายอยู่มาก็เลยว่าน่าจะต้องทำเป็นขบวนการ นั่นก็คือรวม การปฏิบัติในเรื่องสาจิตอาสาจิตสาธารณะเนี่ยเข้ามา ทีนี้ก็เป็นการเริ่มต้นปีนี้นะหลังจากที่วางพื้นฐานเกี่ยวกับการเจริญสติไปแล้วเป็นเวลาหกเดือนเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยการอบรมต่างๆก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตั้ง องค์กรขึ้นมาก็ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะดังนั้นเอง มาว่าประเทศไทยของเราถึงจะมีปัญหาอย่างไรเนี่ยมันไม่เลวร้ายเหมือนที่อื่นหรอกมันมีอันช่วยเพราะ มาเชื่อแน่ว่าแผ่นดินไทยของเราเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ เราก็ไม่ต้องไปมอบความวางไว้ไว้วางใจให้ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ ทุกฝ่ายฝ่ายไหนที่มีกุศลมีบุญมากกว่าฝ่ายนั้นก็จะ ช่วยประเทศชาติได้ฝ่ายไหนที่มีบุญกุศลน้อยก็ฝ่ายนั้นก็ต้องไป สร้างบุญบารมีมาใหม่นะมาเชื่ออย่างนั้นมาเลยไม่ไปสนับสนุนฝ่ายไหนแต่ลุ้นให้สองฝ่ายเนี่ยคนที่มีบุญมากแล้วให้มารักษาประเทศคนที่มีบุญน้อยอยู่เพิ่มบุญต่อไปเพื่อที่จะได้เพราะคนในคนคนเดียวเนี่ยมันมีทั้งบุญทั้งบาปทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในตัวของเราถ้าคนไหนไม่มีบุญในตัวน้อยก็พัฒนาบุญนั้นขึ้นมา คนไหนตัวในตัวเองมีบุญมามากแล้วทำบุญมากแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น ก็เลยเป็นทัศนคติว่าในช่วงขัดแย้งเนี่ยมาไม่คิดว่ามันจะถึงวิกฤตเดี๋ยวเขาต้องยอมกันด้วยดีเพราะประเทศไทยของเรามีอะไรที่ดีๆอยู่เยอะมาเชื่อมั่นในในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบุญเป็นกุศลมาเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะอะไรพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั่วไปหมดเนี่ยต่างก็ภาวนาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ใครเจ้ากรรมนายเวรก็ดีให้ ขอร้องให้เทพบุตรเทวดาผู้รักษาอารักษ์แผ่นดินไปช่วยกันดูแลแผ่นดินนี้อย่าให้เสื่อมอะไรไป ถ้าประเทศไทยเป็นอะไรไปเนี่ยหมายความพุทธศาสนาทั่วโลกก็คอยสั่นคลอนไปด้วย ก็ภาวนาให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคนที่มีบุญน้อยก็ บุญตัวเองมากๆคนที่บุญเยอะแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปที่เราไม่รู้ว่าใครมีบุญมากบุญน้อยฝ่ายใดมีบุญมากบุญน้อยเราไม่รู้ใช่ไหมมันเป็นปัจจตังเพราะฉะนั้นเรามีทางเดียวคือคือเสริมไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของมันเอง เหมือนเราอย่างเงี้ยโยมปานเวลาเขาคัดผลไม้นะอเมริกาเขาจะมีผลไม้มีหลายขนาดใช่ไหมขนาดเล็กขยายขยายโตทีนี้ไอ้รูไอ้กรองมันก็หลายขนาดใช่ไหมเครื่องมันก็เขย่าไปไอ้ลูกเล็กมันก็ลงช่องเล็กไอ้ลูกโตก็ลงช่องโตตามตามนี้ของมัน เหมือนกันอ่ะในใน ตะแกรงของบุญกุศลเนี่ยมันก็มีหลายขนาดแล้วทีนี้ คนทั้งหลายก็จะล่อนเข้าไปคนนั้นมีบุญมากอ่ะลงช่องนี้คนนั้นมีบุญน้อยลงช่องนี้ในที่สุดบุญกุศลมันจะคัดคนออกมาเป็นเกรดเป็นเกรดของมัน อันนี้ของเที่ยงแน่นอนมากธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเราจะไปเอา ความคิดความเห็นทฤษฎีมาวัดว่าคนนี้ดีมากคนนี้ดีน้อยคนนั้นถูกคนนั้นผิดอันนี้ไม่ถูกอันนี้มันเกิดจากกิเลสอวิชชาของคนมันไม่มีทางถูกหรอกแต่ว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของที่ เรียกว่าถูกไม่มีผิดนะสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ยุคของพระองค์นี้เท่านั้นคำสอนพระพุทธเจ้าที่เจ้าชายตรัสรู้และเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เนี่ยมันสืบทอดมาพระพุทธเจ้าตั้งหลายหลายพระองค์ในอดีตใช่ไหม แล้วแต่ละพระองค์ก็ความรู้ก็เหมือน เซตเดียวกันหมดเลยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ตรัสรู้อันนี้แหละ ก็สอนมาแบบเดียวกันหมดเลยเพราะนั้นความรู้เราต้องเชื่อความรู้การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ความรู้ทางตะวันตกก็ยังผิดอยู่เพราะอะไรเพราะมันเป็น psychology เป็นปรัชญาเป็น philosophy แต่ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นโพธิญาณเป็นโพธิญาณคือเป็นความรู้ที่ตรัสรู้ความจริงของธรรมชาติไม่ใช่มีการประเมินจากธรรมชาติ ดังนั้นอามาก็บอกเตือนให้กับคนในกลุ่มที่มาปฏิบัติธรรมว่าเราทั้งหลายเนี่ยต้องช่วยกันทำบุญเยอะๆเผื่ออะไรเผื่อที่จะไปเสริมบุญคนที่เขาจะมีอำนาจวาสนามาดูแลบ้านเมืองนะ แต่ว่าบุญกุศลที่เราแผ่ไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องบอกว่าฮะไปตกคนใดคนหนึ่งนะคนไหนที่เขามีบุญเขาจะได้รับ นะคนไหนที่ไม่มีบุญเขาก็จะเหมือนกับฝนอ่ะมันตกมาใช่ไหม <coughs> ฝนเนี่ยมีหน้าที่ตก แต่ว่าใครที่เอาภาชนะรองรับใครภาชนะใหญ่ก็ได้มากใครภาชนะน้อยก็ได้น้อยใครไม่มีภาชนะเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมเราจะไปโทษฝนได้ไหม ไปโทษไม่ได้ฝนมันก็หน้าที่ตกเท่านั้นเองเหมือนกันบุญกุศลที่เราแผ่ไปแล้วก็แผ่ไปเหมือนฝนนี่แหละ แต่ว่าใครมีบุญกุศลมันก็จะไปเสริมคนนั้นคนไหนเปิดใจรับก็ไปเสริมคนนั้นไม่เปิดใจรับคนไหนปิดภาชนะฝนตกมาทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวนะเราแผ่บุญกุศลไปทั้งวันทั้งคืนคนที่เขาไม่เปิดใจรับก็ไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเหมือนกันนะอันนี้อันนี้คือหลักการพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นอามาก็เตือนบอกว่าถ้าคุณยังไม่รู้อะไรดีอะไรชั่วในตัวคุณแล้วคุณจะไปตัดสินดีสินชั่วในตัวคนอื่นนั้น ไม่ได้คุณไปรับกรรมเข้ามาคุณก็จะเป็นบาปได้ เพราะนั้นเราไม่รู้หรอกใครดีใครชั่วเท่าไหร่แม้แต่ตัวเราเองยังไม่รู้ว่า ประเมินตัวเองได้ไหมตัวเองมีตลอดชีวิตว่าเนี่ยมีความชั่วกี่เปอร์เซ็นต์มีความดีกี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะตัดสินเข้าข้างตัวเองแต่จริงๆในลึกๆเราไม่รู้หรอกนะจนกว่าที่เราจะเข้าถึงธรรมด้วยตัวของเราเองดังนั้นญาติโยมทั้งหลายหลักการอันนี้พระก็มีส่วนที่จะชี้นำให้กับสังคมเพราะนั้นเพราะพระไม่มีสิทธิ์ว่าจะไปว่าฝ่ายนั้นถูกฝ่ายนั้นผิดไม่ใช่ พระพุทธเจ้าให้ทำท่านบอกให้ทำตามหน้าที่แบบที่ท่านทำหน้าที่ของพระมีสี่อย่างหนึ่ง เปิดของที่ปิดความจริงเป็นอย่างนี้ เปิดให้ดู สองหงายของที่คว่ำความจริงเมื่อก่อนมันคว่ำอยู่หงายขึ้นมา สาม บอกทางแก่คนหลงทางสี่ชูแสงสว่างในที่มืด เนี่ยพระสาวกทุกองค์ต้องทำหน้าที่แบบพุทธเจ้าสี่อย่างเนี่ยอันไหนที่มันอย่างเรื่องของอริยสัจเนี่ยมันถูก ปิดไว้ไม่มีใครมาชี้แนะแต่เมื่อพระองค์มาเปิดขึ้นพระสาวกก็เปิดให้ดูต่อๆกันมาเป็นเวลา สองพัน กว่าปีก็เปิดต่อไป เรื่องของอนิจจังอนัตตาเหมือนกันมันคว่ำเอาไว้เราก็คิดว่าตัวเราเป็นเราตลอดแต่ความจริงมันไม่ใช่ตัวเราคืออนิจจังทุกขังอนัตตาแต่พระพุทธเจ้าหงายขึ้นอ๋อเราก็รู้เราก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นตัวร่างกายจิตใจนี้เพราะอะไรมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอยู่อย่างนี้มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างนี้พอมาเปิดขึ้นปั๊บพระพุทธเจ้าบอกว่าคุณจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็ได้นะ ก็คือมาพัฒนาจิตของคุณไม่ให้มันแก่มันเจ็บมันตายจ้ะนะแต่กายมันต้องเจ็บต้องแก่เจ็บเป็นตายไปตามเรื่องของมันแต่จิตมันไม่รู้จะแก่จะเจ็บจะตายให้ค้นหาจิตประเภทนั้นเสีย เมื่อคุณได้จิตประเภทนั้นมาคุณก็จะไม่ ทุกข์เพราะความเกิดแก่เจ็บตายนะแต่ถ้าหากว่าเราไม่พบจิตประเภทนั้นเราก็ยังทุกข์กับการเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้เรียกว่า หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด แล้วก็บอกทางแก่คนหลงทางเช่นว่าบอกทางอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยคนก็ไปหลงว่า ตัวเองเป็นมิจสัมมาทิฏฐิแต่ความเองแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิเช่นอะไร ถ้าเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นเราเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นผิดแล้วแต่ความจริงเนี่ยเราไม่ใช่ตัวเรานี่ไม่ใช่เราตัวเรานี่เกิดการประชุมของธาตุสี่ใช่ไหม ธาตุอะไรบ้างอ่ะ ดินน้ำลมไฟใช่ไหม ทีนี้ดึงส่วนใดส่วนหนึ่งออกเนี่ย หาไปเรื่อยๆจับหูมาปาดว่านี่เป็นเราไม่ใช่ตัดนิ้วมาตัดกับนี้เป็นเราไหมอันนั้นส่วนไหนเป็นเราหาไปหามาไม่เจอ อย่างก็คำว่ารถเนี่ยเขาบอกเออสิ่งประกอบเขาทั้งกันเนี่ยเป็นรถ แต่ดึงประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาเสียเนี่ยเราจะเรียกว่ารถไหมไม่เรียกเอายางออกมาก็เรียกยางรถเอาพวงมาลัยออกมาก็เรียกพวงมาลัยให้รถไม่มีรถเลยเหมือนกันตัวเราก็เหมือนกันเราบอกว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ไม่เป็นแต่เราถูกไปสำคัญมั่นหมายว่าไอ้ชิ้นส่วนสามสิบสองชิ้นเนี่ยมันผสมเข้า ธาตุสี่ทั้งสี่ธาตุมันผสมเข้าก็เรียกว่าเป็นเรา เราไปสำคัญผิดว่าเป็นเราแต่ความจริงไม่ใช่มันก็คือธาตุสี่ขันธ์ห้า อันนี้เรียกว่าเห็นถูกละพอเห็นถูกนี้เราก็ใครมากระทบกระแทกธาตุสี่ขันธ์ห้าเราก็ ดูแล้วก็ ปฏิบัติไปตามในทางที่ถูกเขาเจตนาก็เขาเรียกว่าทำความเข้าใจเขาเสียเขาไม่เจตนาก็ให้ให้อภัยเขาเสียหน้าที่ของเรา แต่อันนี้พอกระทบกระทบปั๊บที่ไม่รู้ว่าถูกผิดไม่รู้ฉัน ตีกลับไว้ก่อนฉันสวนทางไว้ก่อนอันนี้ก็เราเราเห็นผิดเราถึงทำอย่างนั้นแต่ถ้าเราเห็นถูกเราต้องไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นคนไหนที่เจตนาทำเราเราก็ต้องชี้แจงให้เหตุผล คนไหนที่ไม่เจตนาทำเราเราก็ให้อภัยไปทุกคนปฏิบัติกันอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา และอาตมาเองก็พยายามชี้แจงอย่างนี้กับคนในประเทศไทยของเราส่วนใครจะรับได้มากได้น้อยก็ดังที่กล่าวแล้วว่าใครจะเปิดใจรับนะถ้าเปิดใจรับก็ได้มากถ้าไม่เปิดใจรับก็ไม่ได้นะ ดังนั้นในอันนี้ก็เป็นพรให้ท้ายปีใหม่ก่อนที่จะขึ้นพรปีใหม่ในวันต่อไปก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ในการที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปพินิจพิจารณาให้ถูกต้องเหมาะสมควรแก่สติปัญญาของตัวเองแล้วนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะแก่สถานภาพของตนเองจนกระทั่งว่าสามารถ เกิดดวงตาเห็นธรรมสามารถนำตนไปสู่มุมสว่างทางสงบของชีวิตด้วยกันทุกคนทุกท่าน
<laughs>